อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องชาวไทยอรุณสวัสดิ์ครับ ผมก็ได้กลับมาจาก อเมริกาแล้วนะ ตอนนี้ก็ไปอยู่ประเทศไทยแล้วนะครับ ก็ เวลาคนถามว่า อะไรที่คุณทอมคิดว่าแตกต่างที่สุดระหว่างเมืองไทย กับอเมริกานะผมก็จะบอกว่าอากาศจริงๆนะ ขณะวันนี้ผมว่าเย็นๆนะก็ยังร้อนอยู่ดีแต่ไม่เป็นไร เราจะไม่บ่นกันเรื่องพวกนี้นะครับ อ่ะเรามาดูข่าวกันบ้าง เอาข่าวแรกเลยนะ ที่ผมมองว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นเรื่องที่สังคมให้ความสนใจมาก ก็คือเรื่องคุณหญิงคุณหมอพรทิพย์ ที่ได้ไปไอซ์แลนด์ เพื่อไปล่า นะครับอ่า Northern Light สีเหนือใช่ไหม ผมก็เคยได้ไปมาแล้วนะกับปุ้ยนะสองปีที่แล้วที่阿拉สก้าสวยจริงครับ แต่ทริปของหมอพรทิพย์เนี่ยจบไม่ค่อยสวย จบไม่สวย อาจจะไปเห็นแสงสีเสียงที่สวยงาม แต่ตัวคุณหมอเองเนี่ย ได้เห็นแสงสีเสียงของอีกข้างหนึ่งเลย คือข้างที่ รับ พฤติกรรม ของผู้ที่มีอำนาจในเมืองไทย หรือสำหรับตรงนี้นะพวกสว ที่มีการเข้าไปรับประทานอาหารที่ร้านอาหารอันหนึ่งที่เมืองเรคยาวิก ไอซ์แลนด์ เราก็มีหัวหน้าเชฟ ออกมาไล่ ออกมาไล่ ไม่ให้กินร้านนี้ ผมไม่เอาคุณ ผมไม่ต้อนรับคนเลว ผมไม่ต้อนรับคนที่ฆ่าประชาธิปไตย เชฟคนนี้ยังบอกเลยนะเมื่อก่อนเป็นแฟนคลับของคุณหมอเลย แต่ก็ผิดหวังในสิ่งที่คุณหมอทำมาก สังคมก็วิจารณ์กันทั้งซ้ายทั้งขวา ใครถูกใครผิด คุณหมอพรทิพย์เองก็บอกว่ากลับมาแล้วจะไม่ดำเนิน อะไรเกี่ยวกับเรื่องกฎหมาย จะใช้ธรรมะแทน มีสวที่เป็นเพื่อนคุณหมอออกมาพูดหลายคน ต้องดำเนิน ตามกฎหมายของประเทศไอซ์แลนด์ ของ สิทธิของมนุษยชนอย่างโน้นอย่างนี้ อ่ะเราแบ่งกันทีละเรื่องนะ เรื่องแรก เชฟคนนี้ ที่ออกมาไล่คุณหมอพรทิพย์ไม่ ให้เข้าไปในร้านเนี่ย ทำผิดกฎหมายไหม กฎหมายต่างประเทศทำผิดไหม เอาให้ชัดเจนเลยนะครับไม่ผิดกฎหมาย ร้านอาหารในอเมริกาหรือร้านอาหารในเมืองไทยเองมีสิทธิ์ครับ ที่จะ ไม่ให้บริการ คนที่เขามอง ว่าเขาไม่อยากให้บริการ หรือเขามองว่าเข้ามาร้านเขาแล้วจะทำให้ คนอื่นที่นั่งกินในร้าน ไม่สบายใจ ไม่มีกฎหมายไหนที่บอกว่า ร้านไม่มีสิทธิ์ที่จะไม่บริการให้กับคนที่เขาไม่ต้องการบริการ KoonTOM ผิดครับอเมริกาเขามีกฎเลย ถ้าคุณ ไม่ให้บริการคนที่ ผิวสีเป็นสีที่คุณไม่ชอบ แอล จี บี ที คิว อย่างนี้ คนโดนฟ้องได้ อันนี้ผมไม่เถียง แต่กว่าจะฟ้องได้เนี่ยมันต้องพิสูจกันมาคือมา ว่าทำไมไม่ให้เขาเข้าไปในร้าน โดยที่คดีเนี้ยก็ชัดเจน นะครับเจ้าของร้านเนี่ยพูดได้เต็มปากเลย ถ้าให้คุณหมอพรทิพย์กิน อาจจะรบกวน หรือให้แขกคนอื่น ที่ก็ไม่ชอบหรือพนักงานคนอื่นที่ไม่ชอบหรือไม่สบายใจ ที่มือคุณหมอพรทิพย์เข้าไปกิน ทำให้เขา ทำงานไม่ได้ประสิทธิภาพ ทำให้ร้านเขาบรรยากาศเสียมันเขามีสิทธิ์ งั้นสวที่ออกมาบอกว่าให้ใช้กฎหมายฟ้องเฟิงเนี่ย พวกคุณมั่วหมด ไม่มีกฎหมายในโลกนี้แหละครับที่ ที่จะใช้ฟ้องได้ มีสวหลายคนสวหน้าเดิมสวนักร้องที่ออกมาป้องกันคุณหญิงพรทิพย์ บอกว่าทำร้ายมนุษยชน สิทธิ์ของหมอพรทิพย์ ฟังจากสวสองคนนี้แล้วผมไม่เอ่ยชื่อนะคงรู้ว่าสวคือใคร ผมขำเกือบตกเก้าอี้ และที่พวกคุณทำร้ายสิทธิมนุษยชนของคนไทย แม่งพวกนี้ไม่มองกระจกตัวเองเลย อะไรที่ตัวเองถูก ก็ถูกตลอด อะไรที่คนที่คุณไม่ชอบหรือ มาขวางผลประโยชน์ของคุณก็ผิดตลอด คำว่าป้องกันสิทธิมนุษยชนออกมาจากปากสวสองคนนี้ มันทุเรศ ผมพูดแค่นี้ก็แล้วกัน แล้วตกลง KoonTOM คิดว่าคนที่เป็นเชฟคนนี้ทำถูกเหรอ การที่ไปไล่หมอพรทิพย์ออกจากร้านเนี่ย ผมมาพูดมาตลอด ถ้ากลับไปดู Facebook Page ของผมนะ ผมคิดว่าคนไทยเนี่ยไม่ควรจะให้เกียรติหรือนับถือคน ที่มีดีเพราะตำแหน่งอย่างเดียว ผมเป็นคนที่ไม่เรียกใครว่าท่านเลย วิธีที่จะให้คนพวกนี้เขารู้ ว่าสังคมรับเขาไม่ได้เนี่ย ก็คือ ต้องไม่ต้อนรับต้องไม่ยินดีต้องไม่ให้เกียรติเขา งั้นผมไม่มอง ว่าสิ่งที่เชฟคนนี้ทำเนี่ย เป็นสิ่งที่ผิด จริงๆแล้วผมอยากสนับสนุน ให้คนไทยทำงี้มากขึ้น วิธีที่จะแก้ไขไอ้พวกที่คิดว่าตัวเองดีกว่าเก่งกว่าฉลาดกว่าแต่ข่มขู่ข่มหัวคนไทยตลอดเนี่ย ก็คือต้องใช้ วิธี ปรับ สันดานของพวกนี้ด้วยสังคม ผมผมไม่เห็นว่าผิด แต่ถ้าเห็นว่าผิดอ่ะมันก็ต้องเห็นว่าผิดมั่งผมก็เป็นคนที่มีจรรยาบรรณ ผมไม่คิดว่าควรจะใช้คำที่หยาบคาย อันนี้ก็ไม่ถูกต้อง หรือจะไปบอกว่าจะขับรถชนเขาเลยอันนี้ก็ผิด เรามีวิธีประท้วง ในการที่ไม่ต้องใช้ความรุนแรงความหยาบคาย นะครับ อันนี้ผมก็ไม่เห็นด้วย จริงๆแล้วเชฟคนนี้ ก็เพียงจะควรจะเข้าไปบอกคุณหมอพรทิพย์ ว่าร้านนี้ไม่ต้อนรับสวจากประเทศไทย ที่ทำร้าย ระบบประชาธิปไตย หรือเขาอาจจะมีอะไรส่วนตัวกับหมอพรทิพย์ที่ไม่ชอบ ที่หมอพรทิพย์เนี่ย มีเรื่อง ที่มีข่าวออกมา ว่าผิดปกติเรื่องซื้อ จี ที สองพัน แล้วก็ทำให้มีทหารกับหลายคนเสียชีวิตไป อันนี้เขามีสิทธิ์ แต่ผมก็ไม่สนับสนุนการหยาบคายอยู่ดีแต่ผมสนับสนุน ให้คนไทยเนี่ยมีความกล้าหาญ มีความไม่รับรองมีการไม่ให้เกียรติ คนที่เรามอง ว่าเป็น ภัย คำอะไรเนี่ย สำหรับสังคม ในการที่มีแต่ตำแหน่งแต่ไม่มีจรรยาบรรณ และสำหรับเรื่องนี้ผมพูดอย่างนี้ครับ ผมพูดมาตลอดไม่ควรจะยกมือไหว้ ไม่ควรจะยกมือไหว้ พวกที่มีอำนาจเลย แต่ไม่มีเกียรติอย่างแท้จริง ไม่ควรจะต้อนรับ คนที่ทำร้ายประเทศชาติ ไม่ควรจะให้เกียรติเลย แต่ก็กรุณาทำด้วยจรรยาบรรณด้วยสติ อย่าใช้คำหยาบคายเราต้องดีกว่าพวกเขา เราอย่าลงไปเล่นในโคลนหรือสกปรกเหมือนพวกเขา แต่เรามีสิทธิ์ครับคนไทยทุกคนมีสิทธิ์ ที่จะไม่ให้เกียรติ คนที่ไม่ให้เกียรติพวกเรา เรื่องที่สองก็กลับมาเรื่องสว สส ที่ตอนนี้ออกมาโจมตี รองประธานสภาหมออ๋องใช่ไหมหมออ๋องหรือเปล่าพูดถูกไหม กับพรรคก้าวไกล ที่บอกพรรคก้าวไกลเล่นเกมการเมือง เล่นเกมการเมือง ในการที่ขับไล่หมออ๋องออกไปจากตำแหน่งของก้าวไกล เพื่อจะได้ป้องกันตำแหน่งของ รองประธานสภาผมได้ฟังเมื่อเช้านะ มีสสจากพรรคเพื่อไทยออกมาคนหนึ่งเนี่ยออกมาบอกว่า ทำสิ่งนี้มันผิด มันใช้กฎของสภาในทางผิด เพราะอยากป้องกันตำแหน่งของคนนี้ ผมอดขำไม่ได้นะ เวลาคนที่มีอำนาจหรือเวลาคนพวกนี้ จะใช้กฎของสภาหรือกฎที่ตัวเองร่างขึ้นมาเนี่ย เพื่อเป็นผลประโยชน์ของตัวเองนะก็กลับไปที่ผมพูดไงถูกตลอด แต่พออีกฝ่ายหนึ่งเขาเล่นมั่งเนี่ย ตามกฎเกณฑ์ของสภานะ ก็มาด่าเขามาว่าเขา มาบอกเขาทำผิด เออมันขับดีไหม กูทำอะไรถูกหมด พวกมึงทำอะไรผิดหมด โดยที่ก้าวไกลไม่ทำอะไรผิดเลย ออกไม่ทำอะไรผิดเลย ก็เมื่อคุณกลั่นแกล้งเขาคุณสัญญาเขาคุณอย่างงู้นอย่างนี้ คุณหลอกลวงเขามาขนาดนี้แล้ว พอก้าวไกลเขาจะฉลาดขึ้นมามั่ง ไม่หลงกลแล้ว ก็ไปด่าเขาไปว่าเขา ว่าเขาทำผิด แล้วก็มีนักร้องอีกแล้ว นักร้องอีกแล้วที่จะออกไปต่อที่จะออกไปหาเรื่อง ในศาลรัฐธรรมนูญว่าสิ่งที่ก้าวไกลคือผิดทำผิดผิดได้ยังไงก็กฎมันชัดเจน โอเคไหม คุณมีสิทธิ์ขับไล่สสของพรรคคุณเขาก็มีสิทธิ์ ที่ไปอยู่พรรคใหม่ แล้วตำแหน่งเข้าไปกับเขา ไม่จะผิดตรงไหนเลย มันผิดขึ้นมา เพราะคราวนี้ มันกลับไปตบหน้า ไอ้พวกที่คิดว่าตัวเองถูกตลอด ใช้กฎหมายเพื่อเป็นผลประโยชน์ของตัวเองตลอดเพราะเขาจะใช้ขึ้นมามั่ง ก็ต่อว่าเขา เรื่องสุดท้ายนะครับที่อยากพูดวันนี้นะ ก็คือเรื่องบิ๊กโจ๊ก ก็ดูเหมือนว่าจะคลายไปแล้วนะ วันนี้ก็ได้ผบตรคนใหม่แล้วนะ แต่ก็มีสองอย่างนะที่ผมอด ฝากไปถึงประชาชน หรือบิ๊กโจ๊กไม่ได้ ก็สิ่งสองอย่างนี้ก็ออกมาจากปากของบิ๊กโจ๊กเอง อันแรกก็คือ เรื่องเนี้ยมันไม่เกี่ยวกับเขากับบิ๊กต่อ แต่มันมีมือสาม เข้ามา กวน มีใครรู้ไหมครับว่ามือสามนี่คือใครอยากรู้จังเลยใครรู้ช่วยแชร์หน่อยสิ ว่ามือสามนี่มันใหญ่ขนาดนี้เลยนะ บุกเข้าไปบ้านบิ๊กโจ๊กได้ ดึงออกมาในการใส่กางเกงลิงได้ ไม่น่าเชื่อ อยากรู้จังเลยบิ๊กคนที่สามเนี่ยคือใคร กับเรื่องที่บิ๊กโจ๊กพูดออกมาที่ผม อยากฝากให้บิ๊กโจ๊กลองพิจารณาและคิดดู บิ๊กโจ๊กเป็นตำรวจที่ดีทำงานได้ดี มีผลงานเยอะ ถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยถึงเวลาไหมครับที่บิ๊กโจ๊กจะเป็นวีรบุรุษอย่างแท้จริง บิ๊กโจ๊กออกมาบอกว่า ถ้าเล่นบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กก็จะมีอะไรแฉ เผาระบบตำรวจทิ้งหมดเลยได้ได้เลย ข้อมูลที่อยู่กับเขาปึกมาก ที่จะทำให้ความชิบหายวายป่วงมาให้กับระบบตำรวจได้เลย บิ๊กโจ๊กครับ ไม่ดีนะครับ ที่จะแฉสักที ที่จะนำความชิบหายเผาบ้านตำรวจเลวทิ้งไปให้หมดสักที ภรรยาคุณก็บอกแล้วว่าให้ลาออกเถอะผมเห็นด้วยนะ ทำอย่างอื่นเถอะครับ คุณทำดีแค่ไหนเขาก็ไม่เห็นหัวคุณเลย งั้นคุณทำดีให้ประชาชนดีกว่า ทำดีให้สังคมดีกว่า แชร์ออกมาเลย ว่าในตำรวจเนี่ยมันเน่าแค่ไหนมันเละแค่ไหน ถ้าคุณมีข้อมูลพวกนี้จริงเนี่ย แต่คุณยังอยู่เนี่ย มันก็ยิ่งทำให้ตัวคุณเองตระกูลคุณเองชื่อเสียงคุณเองก็เสียไปด้วยแต่สุดท้ายแล้วก็ทำอะไรให้ประชาชนชิบหายไปด้วย ผมอยากฝากให้บิ๊กโจ๊กจริงนะครับในการที่ผมนับถือนะ คิดดีๆ ถ้าคุณมีข้อมูลที่ล้มระบบชั่วร้ายของตำรวจได้ แล้วเป็นผลประโยชน์ให้กับประชาชนเนี่ยผมว่าน่าแฉนะ ถ้าคุณไม่แฉเพราะคุณเป็นห่วงนู่นเป็นห่วงนี่ เอาข้อมูลให้ผมก็ได้ครับ เอาข้อมูลให้ผมหาวิธีไหมผมก็ได้ผมแฉเอง ผมไม่มีปัญหาเลย ทนทองไม่กลัวตายเหรอ อยู่ทุกวันเนี้ยมันก็เหมือนกับอยู่ บนโลกที่เราตายอยู่แล้ว เราต้องระวังเราต้องระแวง เราต้องกลัว ว่าเราจะโดนโจรหรือโดนตำรวจเล่นเรามากกว่า เอามันสักทีถ้ามีข้อมูลจริงนะครับบิ๊กโจ๊กแฉเถอะ เอาไหมผมก็ได้ผมแฉให้ ผมกล้าพอ แต่ขอให้เป็นข้อมูลนะที่สุดท้ายแล้วเป็นผลประโยชน์กับประชาชน ไม่ใส่ร้ายใคร ไม่บิดเบือนใครเมื่อในพวกนักร้องทั้งหลาย ที่บอกว่ามีข้อมูลนู้นข้อมูลนี้แต่ใครก็มั่วหมด ผมเชื่อบิ๊กโจ๊กมีข้อมูลจริง มาฝากกันนะครับมันถึงเวลาแล้ว ที่เราต้องปฏิรูประบบพวกนี้จริง สุดท้ายขอฝากนะ ความเป็นห่วงเป็นใยน้ำใจ การไหว้พระ ให้กับพี่น้องชาวไทย ที่โดนกระทบ ด้วยการน้ำท่วมที่สุโขทัย ที่นู่นที่นี่ เห็นภาพแล้วอดจะร้องไห้ไม่ได้ ผมก็จะจัดการบริจาคนะผมก็ไม่รู้จะทำยังไงจริงๆนะ ผมก็ทำได้แค่นี้บริจาคนะ ตังไปช่วยนะ อยากให้พี่น้องชาวไทยอย่างน้อยเขา มีคนที่เขารู้ว่าดูแลเขาหน่อยเราก็ช่วยกันอย่างที่เราช่วยได้แล้วกัน แต่ระวังนะครับอย่าถูกหลอกลวงนะ ตอนนี้ก็น่าจะมีพวกโจรเยอะ ที่หลอกลวงหานู่นหานี่ เพื่อจะบอกว่าไปช่วยพวกที่โดนภัยนะก็บริจาคให้องค์กรที่มันชัดเจนกันแล้วกันหรือคนที่คุณไว้ใจ โอเค กลับมาแล้วครับ ขอให้พี่น้องทุกคนมีความสุขนะครับวันนี้